เอฟเปิดไข่เร็ว
ไม่คือความแรงมันคืออะไรวะ
อย่างที่ทุกคนเห็นเลยครับ ตอนนี้เป็นเวลาตีหนึ่งจะตีสองแล้วนะครับ ซึ่งเป็นเวลาที่ไอ้สะเดาเนี่ยมันชอบมาเปิดไข่นะครับ ซึ่งไข่ที่มันจะเปิดนะครับ ก็คือไข่ PGX อะอะไรไม่รู้อะสักอย่างหนึ่งอะเอาเป็นว่าไอ้ไข่งานเกมที่ผมเปิดรอบที่แล้วแล้วเจ๊งเนี่ยแหละครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยสะเดามันจะมาแก้มือดูนะครับว่าผมดวงซวยหรือว่า rate มันเป็นปกติกันแน่ เอ้าไปรับชมรับฟังนะครับ อ่ะอ่ะสถิติได้หมวกวามาอันนึงอะอ่ะ
เอ้ยอันนี้ไหนวะ
โอ้โหหกร้อยได้หกร้อยได้หนึ่งนี่ไม่น่านับเป็นสถิตินะใจ
หมวก
ได้หนึ่งกับไอ้หกหกออสแตทหกอัน
อ่ะไข่ไข่
ช่องแรกพี่ช่องแรก
แองเจิลเอกอีกสองวะหรือหนึ่ง
หนึ่งอันหนึ่งอัน
โอ้โห
มันตัวพีนำหน้า
บัดซบ
อะไรนำหน้านะตัวทีเหรอ
พีอะพี่ พีพีโปแลนด์พี่
พีโปแลนโอเคโอเค สำเนียงใช้ได้อยู่นะ นี่ไง
นั่นไงนั่นไง
อันนี้อ่านว่าอะไรนะอ่าพี่เนภาษาอังกฤษวรรณคำครับ
พี จี
<laughs>
เฮ้ย
เนี่ยได้แล้วเนี่ยอ่านไม่ยากชนะแล้วไอ้เหี้ย
เย็ดแม่
ก็ได้
ดีดี
จบจบแล้วจ่าย
ได้เนี่ย
เออพี่ใจ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยยังไม่ทันยังไม่ทันวิ่งไปถึงไหนเลยชนะแล้ว
เออ
ชนะเนี่ย
เออดูดิ
กำลังจะเริ่มเลย
ใจไม่ไหววะว่า
อุ้ยได้ไข่ด้วยได้ประดับไข่ด้วยได้ประดับไข่
เฮ้ยไอ้เจไอ้เจ้าเอกก็มาแล้วด้วย
โอ้พี่ใจ
ด้วย
วาเนี่ย
วาวาก็มาแล้ว
ว่า
ใจกูไม่ไหววะ บอกตรง
วิ่ง แม่วิ่งน็อกรอบเลยเนี่ยอย่างเงี้ย
มามาครึ่งทางเองนะมาครึ่งทางเองนะมาครึ่งทางเองนะ
โอ้ย
ง่วงไม่ไหววะใจ
พอ พอแล้ว
ยังไม่พอเอาอีก
ดิ
เฮ้ยเอาเอาเฟย่ามาอีกอันนึงเอาเฟย่าอีกอันนึง
แล้วหนูปาดแล้วหนูปาด
เฟย่าเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยอยู่ทีมเดียวกัน
ที่ตัวมีฟาดด้วยเหรอ
ปาดได้กรงเล็บ
เอาคนละไข่คนละ
อ๋อคนละคนละ
เฮ้ย
ไข่คนละ
ไก่
พี่หมวก
ไข่คนละ
คนละไก่
มา
ไข่
คนละไก่คนละไก่ไม่เป็นคนละไก่
ผมว่าอีกอันหนึ่งแล้วพี่โอ้พี่น็อกรอบพี่ใจไม่รู้กี่รอบแล้วอะ
ตาหนึ่งเท่ากับหมวกวาสองสามมันครึ่งอะ
ใจไหวปะวะ
ลูกกองอได้เท่าไหร่วะ
ของอได้แปดด้วย
เยอะอได้เยอะอยู่
วาได้สอง
มา ไข่หนึ่ง
ไข่ด้วยประดับไข่ด้วยเออ
ได้นี่หนึ่ง
ไอ้ย่า
ประดับไข่แม่งขึ้นไปจะสองร้อยแล้วว่ามันแพงจังวะ
พยาน
สายเวทนะพี่
มันใช้กันเยอะดิพี่
ก็ถือว่าดีกว่าไก่นะในจำนวนที่น้อยกว่า
โอ้ดีไปเยอะเลย
เอาเอาเอา
อ๋อไอ้ไอ้ไอ้อันนี้อันนี้อันนี้ไข่ร้านผมอันนี้ไข่ร้านผมลืมไป
ย้ำอีก
อ๋อนี่
อ๋อ
เออเออ
รัด
ไข่
โฆษณาด้วยจ่ายเอ็มไลท์ช็อต
ไม่ใช่
เออร้านเอ็มเฉยร้านเอ็มเฉย
อ๋อ
มันเปิดมาเปรียบเทียบอย่างนี้นี่คือชัดเจนเลยดวงผมนี่โคตร ทำไมมันแตกต่างได้ขนาดนี้วะโอเคครับอดีตคืออดีตเราจะไม่ไปเล่าหรืออะไรมันอีกแล้วได้ก็ได้ไม่ได้ก็คือไม่ได้ครับทีนี้หลังจากเปิดไปสี่ร้อยกว่าฟองมันบอกไม่หนำใจครับมันก็เลยไปดึงไข่ใหม่ไข่ Venom มานะครับไปลุย
ดึงโนวาสามสิบวันไม่อั้นนะด้วยของไอ้เจ้าหมดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเติมเพิ่มรอเงินเข้าก่อน
ไม่มีแบรนด์เขาตรงหัวแมวโคตรถูกเลยมันกือแล้วเนี่ยทำไมหนูว่ามันน่ารัก
หัวแมวหรือหน้าแมว
เฮ้ยเปิดกี่ฟองนี่
ออกมาจากแก้วกาแฟ
พอแล้ว
ขยะล้นคลังชัวร์ ของล้นคลังชัวร์
เฮ้ยแป๊บนึง
โอ้พี่เปิดตัวนี้เหรอชื่อไม่เท่ป่ะตัวนี้
อ๋อสะเดาไง
เอ็ดเคดึง ตามกูจะบอก
เขาเรียกว่าใช้เงิน
อันละสามออนน่ะไอ้เหี้ยเพิ่มขนาดคลังอ่ะกูฮา
หาว่าไง
ของไทยอะของไทยอะไรสิบออนเลยนะ
ของไทยไม่มีใครซื้อหรอกมั้ง
ได้แล้วมิราเคิล
การุด้า
อ๋อที่ถามมีราเคิลใช่ไหม
ได้มิราเคิล
เอาการุด้ามาสองอันแล้ว เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เล็บมาหนึ่ง เล็บเล็บ
โอ้ยเฮีย
ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้
ซื้อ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 
ไม่ให้ไม่ให้ขายไม่เอา
ราคาดีพี่ให้ราคาดี
ไม่ประดับอีกแล้ว
พอยซันสปอร์แฮทอุ้ยชิคเก้น
แว่นแว่นตานี่คืออะไร
แว่นกระบอก
อ๋อ
แว่นถือที่หนูใส่อยู่มีบวกสอง
ไอ้แว่น
แว่นแว่นสี่พี่
เอ้ยขออีรูเยอะๆด้วย อีรูกับมิราเคิล
เฮ้ยขอท่านแทน
คารูด้าสี่แล้วอ่ะ
เอ้ยมาอีกแล้วประดับมาอีกแล้วเกาดาบึ้มเลย
นี่มันให้ขายเบสซิ่งเยอะยังวะ
ไม่บอก
หรือน้อยวะ ก็เยอะอยู่นะ
ไอ้นี่โคตรเยอะเลยอะทำอะไรเนี่ย
ขายพี่
ขายได้ด้วยหรอ
ขายได้ซื้อมิ้นขายเลย
อ๋อไอ้หมวกเห็ดมาแล้วหมวกเห็ดมา
หมวกเห็ดมาสองใบแล้วพี่
หลายอันแล้วอ่ะ
อ่าสาม
สาม สี่
โอ้ยเมื่อยแล้ววะ
กดมาโคยังเมื่อยอีก
ไม่อันนี้ไม่ได้ใช้มาโคดิ เต็ม
อะไรอ่ะอันนี้โล่อันนี้โล่อะไร
เฮเฮดอีฮีเลียมนะเว้ย
ฮะ
จริง
อะ
อะไรนะ
เฮดอีฮีเลียม
คืออะไรอ่ะ
เคโพแทสเซียม
อ่า
อาร์ บี ลูบิเนียม
ถูก ดูได้ไงวะ
คารูด้าแฮทไป ห้าใบ
แล้วพอคอนได้ประมาณหกเจ็ดอันแล้วเนี่ยพี่
เอ๊ะข้าวค้อนขอขอซื้อหน่อย
ไม่ไม่ขายไม่ขาย
โอ้
หลังจากนั้นครับตีสี่ผมตื่นมาดูแม่งก็ยัง stream อยู่อีกถ้าอย่างนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเอ้าไปลุยกันต่อ
อดาบเบสซิ่งบ็อกเอามาจากไหนอ่ะ
ออกเจมแจก
เซลเซล
เสกมา กิว จี เอ็ม เสกมา
จี เอ็ม เมตา
เขาหา
ผมว่าเฮียกิวเฮียที่แปลกๆแล้ว
เขาหาเป็นทีมงานอยู่ไอ้เหี้ย
อ่ะ เออ
เฮ้ย
โอ้โหเด็กไปแล้ว
เลย
ทำไงอ่ะ
เอาไปซ่อมเลย
ซ่อมซ่อมไม่ได้เสียตังค์
พี่พี่พี่จะติพี่จะซ่อมเหรอ
ไม่ต้องซ่อม
เสียตังค์ซ่อมเสียตังค์เยอะ
แค่บวกสี่นะพี่
พี่เลยจะเชื่อ
ไม่สนใจอะไรนั่นแหละบอกให้เลย
ยิ่งซ่อมยิ่งติดง่าย
ไม่มันลกคลัง มันคิดงี้
มีดูสปอยด้วย
โอ้
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
ไม่เงย
ไป
ขึ้น
เหนียวจังวะ
เฮียลงอีกแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
นี่แหละ
ทำยังไง เฮ้ย โอ้ย
นอนไปเลย
ยิ่งซ่อมยิ่งติดง่าย ครั้งสุดท้ายแล้วว่าบวกเก้าพอนะไม่มีซ่อมแล้ว
เกือบผิด
เออบวกเก้าพอนะ
มันจะสวยเหรอ
สวยดี
พอแล้วใช้ได้แล้ว ได้ใช้แล้ว สวย
สวยงาม
ได้ใช้แล้วได้บินแล้วได้บินแล้ว
เฮ้ย โอซาก้า
อากาศนี้ก็ของดี
เฮ้ยจอค้าง
ไม่จอ
ไปดิ ไปดิ
ไป ไป
เฮ้ย เฮียมันง่ายจังวะ
บิน
แค่นี้
มันของจริง
พอเห็นอย่างนั้นเนี่ย ผมก็เกิดความคึกคะนองเลยครับ เลยไปดึงเอนเชียนกับ Kingbird ในตลาดมานะครับ บวกศูนย์แล้วก็เอาขึ้นมาตีบวกนั่นเอง ไปรับชมรับฟังครับ ค้อนอยู่ไหน บอกเลยนะครับว่าตอนนี้อ่ะอีลูโอลิอ่ะราคาแม่งแบบ to the moon จัดๆอ่ะ เพราะฉะนั้นมีค้อนใช้ค้อนบวกสามเย็ดเค บวกห้าเย็ดเค บวกห้าเย็ดเค บวกหกเย็ดเค บวกเจ็ดสวย เรามีอีลูเทพเหลือกี่เม็ด เหลือสอง ไป ใช้ให้เป็นประโยชน์ อยู่ไหนวะ ต้องเอาวิไป ฮึบ ฮึบฮึบ นี่อันนี้คือ เศษซากอารยธรรม ไป ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ตีให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลย Ancient ต้องขึ้นบวกเจ็ด เจ็ดสวย แล้วก็มือ มือต้องขึ้นบวกแปด สวย จบ easy หลังจากนั้นเนี่ยพอเห็นว่าเวลาใกล้บอสโลกอ่า วาย จี จี บอสแล้วเนี่ยก็เลยลองเอาตัวเสกเนี่ยไปแวะเดินดูสักหน่อยนะครับสรุปว่าโอ้โหอีลุงตุงนังมากอย่างกับ Guild War ไว้จะอัดคลิปมาให้เพื่อนๆรับชมรับฟังกันครับว่าบรรยากาศการล่าบอส วาย จี จี เนี่ยมันจะดุเดือดขนาดไหนอันนี้เดี๋ยวเอาให้เพื่อนๆดูเป็นน้ำจิ้มก่อนแล้วกันครับแล้วค่อยอัดคลิปเต็มมานะเพราะอันนี้ผมไม่ได้อัดเต็มๆมานะครับโอเครับชมรับฟังกันสักหน่อยแล้วกันก่อนปิดคลิป
เบอร์อยู่เบอร์อยู่
กดกดมะละกอด้วยกดมะละกอด้วย
คุยข้อสองนะ
กูกดอยู่กูกดอยู่
คุยข้อสอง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 
ได้สองกล่อง
ไม่เราเราเอามะละกอด้วยใช่มะละกอด้วย
กล่องกล่องแดง
เออผมไม่ได้เลย
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
พี่พี่ติดบัก
กล่องแดง
ติดบั๊กเนี่ย
ซ้าย
ไปไปไปยืนอไว้ไปยืนอไว้ไปยืนอหลอก
ไอ้ฟลินฟลินอยู่ขวาฟลินอยู่ขวาฟลินอยู่ขวาล่างฟลินอยู่ขวาล่าง
เอ้ยติดบั๊กไอ้สายกองสลายกดที่กลมกองฆ่ากูที
ฟลินอยู่ขวาล่างฟลินอยู่ขวาล่าง
ติดบั๊กผมติดบั๊กครับ
เฮ้ยฟลินไอ้ฟาโรดำ
โอเคโอเคมีใครจุกกูได้ไหมฟ้าคนไหนเหี้ยวะ
ได้ได้ได้
ดำเลย
โอ้ย
ครับผมหน่อยผมติดบั๊ก
ได้มาหกกล่อง
โห
สวยสวย
กูตายเลย
เอ้ยจับดำจับดำอยู่ข้างล่างนะโฟลินกับพีทมันอะจะทำอะไรรีบทำข้างล่างข้างล่างข้างล่างลงมาข้างล่าง
แล้วแล้วกลับได้กลับได้
จบแล้วจบแล้ว
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ชุบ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 ขวาชุบขวาชุบขวาอย่าอย่า
นี่โอ้โห
ไง
กูดาวอยู่
ไปดูกล่องดูกล่องผมได้มาสี่ไอ้ได้มาเท่าไหร่มาดู
เฮ้ยใครโตไหมวะ
กูตีแม่งก่อนดิ
ปล่อยปล่อยปล่อยไหนปล่อยไหนฟังปล่อยไหนปล่อยไหนปล่อยไหน
โอเคโอเคโอเค
ไม่เอา
นี่ไง
ขยะ
เออปล่อยเนี่ยแหละ
แล้วก็ขยะ
มามาแถบล้อมมันมาแถบล้อมมันลงข้างล่างลงข้างล่างมาแถบล้อมมัน อย่าเพิ่งทำอะไรมัน
ขี่นกไปไหนแล้ววะ
ลงมาข้างล่างลงมาข้างล่างตามจุดแถบล้อมมันแถบล้อมมันเออโอเคครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยครับไว้จะเอาคลิปล่าบอสมาให้ดูเรื่อยๆแล้วกันครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ